มันเป็นเวลาห้าสิบห้าวัน นับตั้งแต่วันที่น้ำป่าไหลบ่า พัดพาท่อนซุงทรายและโคลนเข้าทับถมหมู่บ้าน พื้นที่อยู่อาศัยและทำกินของชาวบ้าน จมหายอยู่ใต้ทะเลทรายที่ทับถมผืนดินผืนเก่าของกระทูนให้สูงขึ้นเกือบสองเมตร จะมีใครตอบได้ว่า ห้าสิบห้าวันที่ผ่านไป จะยังมีสิ่งใดหลงเหลือซุกซ่อนอยู่ใต้แผ่นดินใหม่ที่เกิดขึ้นนี้บ้าง เรื่องราวของชีวิตมากมาย ที่ต้องถูกกลบฝังอยู่ใต้ทะเลทรายผืนนี้ กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของชาวบ้านในเขตอำเภอพิปูน พวกเขา ต้องยอมฝังชีวิตที่ผ่านมาตลอดอายุไขให้จมอยู่ใต้ก้นบึ้ง ถึงวันนี้ วันที่เขาพร้อมจะหันหน้ากลับเข้ามาสู้ เริ่มต้นวิถีชีวิตใหม่บนแผ่นดินผืนเก่าที่เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ไปแล้ว อาจต้องเริ่มกันที่ศูนย์ แล้วค่อยๆนับอย่างช้าๆจะนับถึงสิบ ถึงร้อยถึงพัน ให้เท่าจุดที่บ้านกระทูนเก่าเคยเป็นอยู่ มันจะต้องใช้เวลาสักกี่ปี สำหรับวันนี้ที่กระทูน มันได้ตื่นจากภวังค์มืด พลิกตัวพร้อมจะออกย่างก้าวใหม่ในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ติดตามเรื่องราวของพวกเขาได้ในช่วงต่อไปของรายการ อีกสักครู่ครับ หลังจากเหตุการณ์มหาวิปโยคผ่านพ้นไป หมู่บ้านกระทูนและหมู่บ้านอื่นใกล้เคียง เช่นบ้านเขาพระ บ้านห้วยโก จึงปรากฏโฉมหน้าออกมา หลังจากที่จมอยู่ในกระแสน้ำนานถึงหนึ่งอาทิตย์ น้ำลดระดับลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ เหลือทิ้งไว้แต่ดินทราย และท่อนซุง ที่ไหลลงมาทับถมหมู่บ้าน จนกลายสภาพไม่ผิดอะไรกับทะเลทราย อันเต็มไปด้วยฝุ่นดินปลิวตลบเมื่อรถวิ่งผ่าน วันที่เราเดินทางกลับมาบ้านกระทูนอีกครั้ง วันนี้อากาศในหุบเขามรณะมันร้อนอบอ้าวเสียเหลือเกิน พวกเราเดินย่ำอยู่บนดินทรายที่ร้อนระอุ หลายครั้งที่กลุ่มเมฆฝนจับตัวเป็นก้อนดำอยู่บนท้องฟ้าเหนือหุบเขามรณะแห่งนี้ แต่เพียงไม่นาน มันก็ถูกกระแสลมพัดผ่านไป พวกเราที่หวังจะได้ไอเย็นความชุ่มชื้นจากสายฝนต้องผิดหวังไปตามกัน ผู้คนจากที่ต่างๆยังคงแวะมาเยี่ยมเยียนชาวบ้านกระทูนอย่างสม่ำเสมอ แม้จะบางตากว่าเมื่อก่อน ตอนที่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ การเดินทางกลับสู่กระทูนในครั้งนี้ เราได้ร่วมคณะมากับคณะของมูลนิธิร่วมกตัญญู ซึ่งรวบรวมกำลังพลเดินทางเข้าสู่บ้านกระทูนอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับนำเข้าของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคมาแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านที่นี่
ตั้งแต่มาอยู่นี่มีมีโรงเรียนได้มาบริจาคให้สองร้อยค่ะ ยืนบริจาคให้คนละเต้นละสองร้อยสองร้อยได้มาตอนอยู่ที่นี่ข้าวก็ข้าวสภาตำบลก็ไม่ได้ปัน
ชาวบ้านที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน พากันเข้ามาทักทายอย่างดีใจเมื่อเห็นคณะของเราเดินทางเข้าไปถึง ด้วยความรู้สึกราวกับได้พบญาติสนิทที่จากไป แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมอีกครั้ง
แกก็ไปแต่ฉันไว้ให้แต่แควนไว้แกก็ประทัก
เมื่อได้ทราบข่าวว่า พวกเราเดินทางมาถึงวัดห้วยกลาง
ให้แกไปไปว่าฉันก็ทำมันแล้ว
คนในหมู่บ้านศูนย์อพยพผู้ประสบภัย
อยู่กับสองคนยิ่งคนใหญ่คนเนี่ยคนว่าปี
ซึ่งได้มาตั้งเต็นท์รวมกันอยู่ที่หน้าโรงเรียนห้วยกลาง ต่างพากันกุลีกุจอเข้ามาช่วยชาวมูลนิธิร่วมกตัญญูขนสิ่งของที่เตรียมจะนำมาบริจาคลงจากรถ และอยู่ช่วยจนกระทั่งจัดแบ่งสิ่งของที่จะบริจาคเป็นชุดๆ บรรยากาศของค่ำคืนแรกในหุบเขามรณะ จึงค่อนข้างจะเต็มไปด้วยความสุข แม้ว่าทางฝ่ายเราจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางอย่างเต็มที่ตลอด สิบสอง ชั่วโมง ส่วนฝ่ายชาวบ้านกระทูน แม้เขาทั้งหลายเพิ่งผ่านเหตุการณ์เศร้าสลดไปไม่นาน แต่คืนนี้สีหน้าที่เคยหม่นหมองสิ้นหวังได้หายไป ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความดีใจ ซักถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน เหตุการณ์ที่ผ่านมา พวกเขาได้เก็บมันไว้ฝังไว้ใต้ก้นบึ้งกระแสเชี่ยวกรากของโลหิตที่ไหลวนอยู่ทั่วร่างกาย
เป็นเงินเป็นทองแต่เลยยายก็ไม่ก้อง นึกว่าถ้ามีเงินมาให้ลูกยายอยู่พอกินพอใช้นะมีบ้านอยู่แล้วก็ให้เงินพอกินพอใช้ลูกอยู่ป้าภูมิใจ ถึงแต่อีไปอยู่ในโลกไม่รู้สถานที่ว่าอยู่มีแค่นามือแค่วัดไร ถ้าพันนั้นยายพอใจ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจากไปอยู่ไหนเราก็ซึ่งพี่น้องก็ต้องจากกันหมด
อยู่กับยาย
ยายแล้วยายไปไหน
ยายไม่รู้มาม่า
แล้วตอนนั้นน้ำท่วมยายยายไปยายไปติดตรงไหนอะ
ยายไปติด กลางกลางก้มจึงกา ผมวิ่งไปแกยาย
คำบอกเล่าของเด็กน้อยเจ็ดขวบ และหญิงชราวัยเจ็ดสิบสองปี ได้เล่าถึงความรู้สึกและสภาพที่ต้องประสบในขณะติดอยู่กลางกระแสน้ำ น้ำตาที่แทบจะไม่มีให้ไหลออกมาจากเบ้าตาของหญิงชราวัยเจ็ดสิบสองอีกแล้ว ต้องไหลรินลงมาอีกครั้ง เมื่อคิดถึงสภาพของตัวเอง ที่ต้องพบกับยถากรรมซ้ำเติม แม้ในช่วงบั้นปลายของชีวิตที่ควรจะพบแต่ความสงบสุข เจ็ดสิบสอง ปีของการสร้างสมทรัพย์สินเงินทองต่างๆของแม่เฒ่าปาน จมหายไปพร้อมกับกระแสน้ำชุดแรกที่ไหลเข้าถึงหมู่บ้าน ทั้งบ้าน ที่นาที่สวน จมหายไม่เหลือแม้แต่เสาหรือตอ ให้พอชี้แสดงหลักเขตของตนเหลืออยู่เลย แล้วจะต้องให้แม่เฒ่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ในวัยชราภาพเช่นนี้หรือ จะมีใคร ที่อาสาเข้ามาช่วยสร้างความปรารถนาสุดท้ายของชีวิตนี้ ให้เป็นดังที่แม่เฒ่าปานหวังเอาไว้ วันนี้ในหุบเขามรณะเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ชาวบ้านที่หนีกระแสน้ำออกไปจากหมู่บ้านเริ่มทยอยกลับเข้ามา ใครที่บ้านยังพออาศัยอยู่ได้ ก็กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวในสภาพพังๆโทรมๆเหลือเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งให้พอหลบแดดหลบฝนได้ มันก็ค่อยดูดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากขุดดินโคลนออกไปแล้ว ในวันที่คณะของมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางนำสิ่งของไปมอบให้แก่ชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆของอำเภอพิปูน และบางพื้นที่ในเขตอำเภอฉวาง วันนั้น เราจึงได้มีโอกาสพูดคุยซักถามชาวบ้านอย่างใกล้ชิด บางพื้นที่นับตั้งแต่มหาภัยเข้ามาเยือน ชาวบ้านเล่าว่ายังไม่มีคณะใดเดินทางเข้ามาเลย ยิ่งการบริจาคของช่วยเหลือด้วยแล้วแทบจะไม่ได้รับของเลย เพราะพื้นที่ของหมู่บ้านอยู่เข้ามาลึก ชาวบ้านที่นี่จึงดีใจกันอย่างมาก เมื่อเห็นคณะของเราเข้าไปพร้อมกับสิ่งของบริจาค มันเป็นความรู้สึกที่คนนอกเหตุการณ์เช่นเราสัมผัสได้ถึงความตื้นตันและดีใจของพวกเขา หนึ่งในคณะของเราซึ่งร่วมเดินทางในครั้งนี้ บินบรรลือฤทธิ์ ได้เปิดเผยความรู้สึกว่า
หมู่บ้านนั้นเขาเดือดร้อนกันจริงๆบ้านช่องนี้แบบพังแบบ โคลนเต็มบ้านแล้วไม่มีที่อยู่อาศัยกันนะต้อง ทางทางหน่วยหน่วยหน่วยราชการหรือหน่วยไหนไม่รู้ต้องสร้างเต็นท์อะไรให้เขา แล้วก็ ทาง ร่วมกตัญญูเนี่ย เขาบอก ร่วมกตัญญูนี่ดีมากที่เข้าไปถึงประชาชนเข้าไปแจกของตามหมู่บ้านอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าผมก็เป็นห่วงใยทางหมู่บ้านทุกๆคน ก็มีก็มีโอกาส ขณะผมทำงานทุกๆวันนะผมต้องการพักผ่อนผมยังไม่พักผ่อนเลย ว่างสี่วันผมมาทางร่วมกตัญญูมาแจกของ มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวใต้ตลอด คิดว่าถ้าถ้าประมาณอีกสัก ปีหรือสองปีเนี่ยคิดว่าอาจจะยังไม่ไม่ไม่เหมือนสภาพเดิมนะ ซุงนี่เป็นพันๆเลยยังออกไม่ได้แล้วตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่ฮะน้ำก็ยังมีน้ำบริเวณบางที่มีน้ำ ที่ว่ายังทำอะไรไม่ได้เลยประชาชนก็ไม่มีที่ไม่มีการประกอบอาชีพอะไรได้ได้เลยคือ รอ รัฐบาลหรือรอช่วยเอ่อจากหน่วยงานอื่นเนี่ยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลา ก็มีแม่กับลูกอ่อนคนหนึ่งก็ถามว่าแล้ววันๆหนึ่งเอาเงินที่ไหนใช้ ก็บอกว่าเอ่อตอนนู้นมาใครมาหน่วยไหนมาด้วยให้เงินไว้ ประมาณสักสองร้อยบาท แล้วมันเป็นอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็หมดแล้วนมลูกก็หมดแล้วบอกไม่ไม่ทำมาหากินอะไรบอกไม่รู้ไปทำอะไรมามาหากินอะไรน้ำก็ท่วมป่าเปิดอะไรก็หมดแล้วยางเยิงก็ไม่ได้กรีด ก็เนี่ยฮะก็ปัญหาใหญ่ก็คือผมก็ถามว่า สิ่งของอะไรบ้างที่ต้องการอีกหรือว่าอะไร เขาก็บอกว่าสิ่งของน่ะ คือ ก็ให้คนก็ให้มาบริจาคแล้วแต่สำคัญที่สุดคือ เงิน
วันนั้นทหารพรานหน่วยสันตินิมิต สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ซึ่งนำโดยจากกำแพงวัจนสาร ได้เดินทางเปิดเส้นทางและนำคณะบริจาคของเข้าสู่หมู่บ้านต่างๆในเขตอำเภอพิปูนและอำเภอฉวาง พร้อมทั้งได้อยู่ช่วยประสานงานกับฝ่ายชาวบ้าน จนการบริจาคสิ่งของดำเนินไปเสร็จเรียบร้อย จากกำแพงซึ่งอยู่ปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายที่บ้านกระทูนมาตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์มหาภัยจนถึงวันนี้
มีกี่คนเท่าไหร่เราก็ส่งโดยเครื่องบินแล้วก็เอาเครื่องบินเนี่ยมา
ได้เล่าสภาพการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของที่นี่ให้ฟังว่า
จ่ายอาหารให้ นะในช่วงแรกในในช่วงแรก ทีนี้สภาพต่างๆเนี่ยก็ ในช่วงแรกนั้น ชาวบ้านก็ พูดง่ายว่าหมดอะไรตายอยากฮะคือ ไม่คิดว่าทางรัฐบาลหรือทางเจ้าหน้าที่จะช่วยเขาได้ถึงถึงขั้นนี้นะฮะในช่วงแรกก็หมดอะไรตายอยากบางคนถึงขนาดกับเป็นเป็นประสาทไปก็มีครับซึ่งช่วงนี้ก็ยังมีครับ พวกที่เป็นประสาทนี่คือเกิดจาก การสูญเสียคนภายในครอบครัวบางบ้านเนี่ยนะครับ มีอยู่แปดคนเนี่ยเหลือหนึ่งคนเหลือสองคนนะที่พอที่จะ ไปอาศัยอยู่กับวัดกับโรงเรียนนะซึ่งช่วงนั้นก็เราใช้วัดใช้โรงเรียนเนี่ยเป็นที่อาศัยของชาวบ้านนะฮะ จากเหตุการณ์ จากช่วงนั้นที่ผ่านมา จนถึงระยะนี้นะครับชาวบ้านก็รู้สึกว่าจะมีความมั่นใจต่อ ภาคเอกชนและภาครัฐบาล ตลอดถึงเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือ
น้ำใจของพี่น้องไทยที่หลั่งไหลช่วยเหลือเพื่อนคนไทยด้วยกัน ได้สร้างขวัญและกำลังใจที่หายไปกลับคืนมา พอมีเรี่ยวแรงที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยความหวังว่า ยังมีใครต่อใครอีกหลายคนคอยเป็นกำลังใจ และจับตาเฝ้ามองการเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งของที่นี่ สำหรับวันนี้ สิ่งที่ชาวกระทูนต้องการจะบอกชาวไทยผู้รอฟังข่าวอยู่ภายนอกนั้นก็คือ
สิ่งที่พวกเราต้องการที่สุด เราไม่ต้องการของแจกอยู่อย่างนี้ไหมครับ ถ้าต้องการของแจกอยู่ปันนี้สักวันหนึ่งเราจะหมดสภาพไป และสภาพจิตของเราก็ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าหากว่าจับหนึ่งจับใดทางราชการหน่วยเนื้อเขาเล็งเห็นความสำคัญของพวกเราที่ให้เราขยับขยายพอได้ที่อยู่อาศัยและที่ทำกินจึงจะเป็นหลักฐานของอนาคตของพวกเราซึ่งนั่นคือพอเราพอใจที่สุด และอยากข้อความให้ช่วยอย่างเร่งด่วน นะครับตามปรารถนาของพวกเราอย่าให้สภาพจิตของพวกเราเสื่อมโทรมลงไปกว่านี้เลย นะครับถ้าหากว่าทางราชการไม่ให้ คำตอบแต่อย่างหนึ่งอย่างใดพวกเรา ก็เสียเสื่อมสภาพลงไปทุกที อันนี้แหละครับที่พวกผมต้องการ
หลังจากเหตุการณ์เริ่มคลี่คลาย ชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆที่ประสบภัยบ้านเรือนพังหายไปกับน้ำได้ย้ายครัวเข้ามาอยู่รวมกันในพื้นที่ที่ทางราชการจัดเตรียมให้ โดยตั้งเป็นศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัย ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้จัดนำเต็นท์ที่พักพร้อมเตียงนอนมาแจกจ่ายให้ครอบครัวผู้ประสบภัยครอบครัวละหนึ่งชุด ในศูนย์ผู้อพยพผู้ประสบภัยขณะนี้ มีชาวบ้านพักอยู่อาศัยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าครอบครัว อาศัยสิ่งของที่ได้รับบริจาคกินไปวันๆจนถึงวันนี้ นับเป็นเวลาห้าสิบห้าวันมาแล้วหลังจากน้ำท่วม ชาวบ้านบางคนเจียดเงินเท่าที่มีอยู่ออกไปซื้อกับข้าวจากตลาดเข้ามาทำเปลี่ยนรสชาติจากปลากระป๋องที่ต้องกินอยู่ทุกมื้อ ชาวบ้านบางคน เริ่มปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่ใหม่ได้ในศูนย์ผู้อพยพ แต่ก็เริ่มมีเสียงบ่นออกมาว่า เบื่อกับสภาพที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ เพราะบางครอบครัว มีเพียงชีวิตเท่านั้นที่เหลือรอดจากความโหดร้ายของมหาภัยในครั้งนั้น ไร่นาเรือกสวนที่พอมีอยู่ ก็จมอยู่ใต้ทะเลทราย ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้อีก ต้องทนนั่งจับเจ้ารอคอยความหวังจากรัฐบาล ที่จะเข้ามาจัดแจงแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไม่รู้ชะตาชีวิตของตัวเอง ว่าจะดำเนินไปเช่นใด บางคนที่ไม่อาจทนนั่งรอความหวัง ก็ชักชวนลูกหลานออกจากหมู่บ้านเก่า ไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องในท้องที่อื่น ขอแบ่งที่ทำมาหากินไปพลางๆในขณะที่รอผลสรุปจากทางราชการ ส่วนชาวบ้านที่พอมีสวนยางพาราหรือที่นาซึ่งรอดพ้นจากกระแสน้ำยังอาศัยทำกินได้ ก็กลับเข้ามาเริ่มตัดยางกันอีกครั้ง พอขายหาเงินส่งลูกซึ่งยังเรียนหนังสือได้
สวนยางกี่ไร่คะนี้
เลือดที่ไร
แล้วบ้านและก้อนก่อนน้ำท่วมนี่บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านยืนถึงนู่นตายมุงช่อง
พังหมดเลยอะ
คุณลุงชีพและคุณป้าต้องสองสามีภรรยา
แล้วมี
เป็นหนึ่งในจำนวนผู้ประสบภัย บ้านเรือนพังไปกับน้ำ
เลยต้องย้าย
ต้องอาศัยเต็นท์ที่ได้รับการบริจาคเป็นที่นอน
ไม่มีที่อยู่
ลุงชีพตัดสินใจแยกเต็นท์ออกมาจากกลุ่มในศูนย์ที่จัดไว้
อยู่กันกี่คนตอนนั้น
สี่คน
ทั้งที่มันผิดระเบียบ แต่คุณลุงก็ต้องฝืนกฎออกมาปักเต็นท์อยู่ในสวนยางของตน ซึ่งตอนนี้มันเหลือให้พอกรีดน้ำยางได้เพียงสิบไร่
เรียนไรนี่หมายความว่าอยู่
ได้เล่าถึงความรู้สึกต่างๆและภาระที่ต้องแบกอยู่
พยายามหาอื่นว่าพอได้ให้ลูก ให้ลูกพอได้กินลูกกินทุกวันมันอยู่ในเมือง
ลูกเรียนปอไหนล่ะ
อยู่เอาอย่าเลยคนนึง
ที่ไหนอะกรุงเทพ
ครับ ซึ่งอยู่เบญจมาที่นครคนหมอ
นั่นน่ะแทบแขกคลองอันบ้านอยู่
แถวแถวซุงเยอะๆเงาะกี่ไร่ฮะต้นเงาะกี่ไร่
ค่ะ หอก็ สิบกว่าราย
หมดเสียหมด
หมด หลงก้องหอ
โอ้โห
หลังซาทุเรียนทุเรียนกับหลงก้องตายก่อนเพื่อน ซึ่งหอหออันตายตีล่าง เรียนกับหลงก้องอันใจน้อยอย่างแรงพอรุ่งเช้าก็เด้งนะเนี่ย
แต่ยังดียังมีสวนยางอยู่อีกสิบกว่าไร่
ตอนนี้สมบัติชิ้นสุดท้าย
โอ้
หมดเลยหมดตัว
มันคงจะเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ที่กำหนดให้ชะตาชีวิตของผู้คนที่นี่
เกิดไหมเกิดไหม
ต้องพบกับสภาพเช่นนี้ บทบัญญัติของธรรมชาติและสังคม ได้กำหนดเวลาของตัวเองไว้เสร็จสรรพ วัฏฏะของชีวิตทั้งหลาย บางต้องสูญสลายไป บางต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กระทูนในวันนี้ ถูกจับตามองจากสายตานับล้านคู่ ซึ่งเฝ้ามองการเกิดใหม่ของกระทูนอีกครั้ง ในภาวะการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ไปจากเดิมบ้าง นับสิบนับร้อยปีที่กระทูนที่ถูกสร้างขึ้นมา จากเดิมที่ไม่มีอะไรเลย จนกลายเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจชั้นนำของภาคใต้หมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งใครต่อใครหมายจับจอง บรรพบุรุษของไทย ก็สร้างชาติไทยขึ้นมาให้รุ่งเรืองถึงบัดนี้ ก็เริ่มต้นที่ผืนดินว่างเปล่าเช่นเดียวกัน แล้วทำไม กระทูนที่เคยรุ่งเรืองมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วจะฟื้นขึ้นอีกครั้งไม่ได้เชียวหรือ แม้จะต้องหันกลับไปเริ่มนับศูนย์กันใหม่ ชีวิตที่เหลืออยู่ ยังไม่เหลือเพียงซากเสียทีเดียว มันยังทิ้งหน่อก้านให้แทงดินโผล่ขึ้นมาแตกยอดอีกครั้ง ช่วยกันสร้างพื้นที่ทะเลทรายให้กลับเป็นพื้นที่สีเขียว มีสายน้ำสดใสไหลผ่าน ผู้คนสวยสดงดงามเช่นเดิม อย่าปล่อยให้ริ้วรอยบอบช้ำที่ผ่านเข้ามาเป็นตัวยุติมวลสรรพชีวิตที่นี่เลย เก็บมันไว้เป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงครั้งหนึ่งในชีวิต ที่อาจจะมีใครอีกหลายล้านคนไม่เข้าใจ อย่างที่ชาวกระทูนเข้าใจ หรือจะปล่อยเวลาให้ผ่านไป แล้วรอให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เช่นนั้นหรือ